สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์นะครับ วิธีการต่อ Link สินค้านะครับ เข้ากับ Root Link ของเรานะครับ เพื่อจะเอาไปโปรโมทนะครับ ซึ่งเป็นการทำ Lazada Affiliate นะครับ ซึ่งบางท่านนะครับอาจจะมีปัญหาในการต่อลิงก์ว่าทำไมต่อแล้วลิงก์ไม่เข้าหน้าสินค้าที่เราตั้งใจจะไปโปรโมทนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะลองมาแชร์ดูนะครับ กับประสบการณ์ที่ผมเจอนะครับ ซึ่งอาจจะต้องแจ้งก่อนว่าอาจจะไม่ใช่แนวทางที่สะดวกรวดเร็วที่สุดนะครับ หรือว่า เป็นมืออาชีพที่สุดนะครับ ถือว่าเป็นการแชร์วิธีทำเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าอาจจะมีมือใหม่บางท่านที่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ซึ่งผมจะขออนุญาตมาแชร์นะครับ ในคลิปนี้นะครับ โดยใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะว่าบางท่านก็ทำในโทรศัพท์มือถือกันนะครับ เริ่มแรกนะครับ เวลาเราจะต่อลิงก์นะครับ เพื่อจะนำลิงก์ไปโปรโมทนะครับ เราจะต้องนำ URL สินค้านะครับจาก Lazada นะครับ มาต่อกับ Root Link ของเรานะครับ โดยเราจะทำผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ โดยเราจะใช้แอปเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ ที่ใช้ในโทรศัพท์มือถือที่เรามีนะครับ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมมองว่ามันเป็นข้อที่อาจจะทำให้เราผิดพลาดได้นะครับ ก็คือ เวลาเราใช้เว็บเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ ให้เรานะครับเปิดโหมดแสดงหน้าตาเสมือนเปิดบน PC ซึ่งในแต่ละเว็บเบราว์เซอร์จะมีโหมดนั้นอยู่นะครับ เพื่อจะทำให้ลิงก์ที่ออกมาเนี่ยสามารถนำไปต่อกับ Root Link และไม่เกิดปัญหานะครับ เพราะว่าบางครั้งถ้าเราไม่เปิดโหมดนั้น เวลาเรานำลิงก์ URL จากเว็บไซต์ไปต่อจาก Root Link และพอนำมาเปิดมันจะไม่ถูกต้องหรือมีข้อผิดพลาดนะครับเดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวจะเปิดให้ดูก่อนว่าโหมดแต่ละเบราว์เซอร์เป็นยังไง อย่างตัวแรกนะครับ Google Chrome นะครับ Google Chrome นะครับ จะมีโหมดนี้นะครับ ชื่อว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ นี่ถ้าลิงก์ตรงนี้เราเอาลิงก์ตรงนี้ไปต่อเลยกับ Root Link อาจจะมีปัญหา ดังนั้นเราต้องเวลาจะต่อจาก Root Link เอา URL ไปต่อกับ Root Link ให้เปิดเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปก่อน นี่นะครับ เหมือนกัน Microsoft Edge ก็มีเหมือนกันนะครับ กดจุด 3 จุดด้านล่าง ปกติจะเป็นอย่างนี้ ให้เรากดปุ๊บ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป นี่ครับ ต้องเอาลิงก์ URL จากที่มันแสดงเป็นเดสก์ท็อปไปต่อ หรือ Firefox ก็มีเหมือนกัน กดจุด 3 จุด อันนี้ถ้าปิดเป็นอย่างนี้ พอเราเปิดไซต์เดสก์ท็อปจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูว่ามันจะเป็นประมาณไหน สมมุติผมไปหาสินค้าใน Lazada มา สมมติเอาเป็นตัวนี้ก็ได้ ผมต้องการจะทำลิงก์สินค้าตัวนี้เพื่อโปรโมทนะครับ ผมจึงต้องการคัดลอกลิงก์ กดแชร์ แล้วกดคัดลอกลิงก์ และผมเอาลิงก์เนี้ย ไปวางใน เว็บเบราว์เซอร์ที่ไม่ได้เปิดในโหมด Desktop Mode หรือโหมด ที่เปิดแสดงเสมือนเปิดบน PC ผมไปวางแบบโหมดปกติก่อน แล้วผมเอา URL ไปต่อกับ Root Link ของผม ปึ๊บ ไปต่อกับ Root Link ของผม Copy แล้วลองไปวางดูสิ มันเข้าหน้าสินค้าของเราหรือเปล่า เห็นไหมครับ มันไม่เข้า มันเด้งเข้าหน้าแอปเลย มันเด้งเข้าหน้าแอปพลิเคชันเลย พอเราวาง ปุ๊บ และหน้าแอปพลิเคชันเนี่ย บางครั้งมันไม่มี root link ของเราด้วย เมื่อผมจะกดแชร์ให้ดู คัดลอกลิงก์ ไปดูซิว่ามันมีไหม มันไม่มีครับ มันไม่ติด เห็นไหมครับ มันไม่ติด มันไม่ติดรหัสของเราไป รหัสที่เป็น member ในการทำ Lazada Affiliate ของเราไป ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ เบื้องต้นก็คือ เราจะต้องเปิด Desktop Mode ในการทำทุกครั้ง แต่ผมจะลองทำให้ดูว่าถ้าเราเปิด Desktop Mode มันจะเป็นยังไง นะครับสักครู่นะครับ เมื่อเราเปิด Desktop Mode สมมติเหมือนเดิมนะครับ ผมเอาสินค้าตัวเดิม กดเหมือนเดิมแชร์ คัดลอกลิงก์ แต่เมื่อผมจะทำครั้งนี้ ผมเปิด Desktop Mode ผมจึงค่อยวาง ลิงก์ลงไป เพื่อแสดงดูว่าตรงสินค้าที่อยากได้ไหม แล้วก็คัดลอก URL ตรงนี้ เพื่อไปต่อกับ root link ของผม พอต่อเสร็จแล้วปุ๊บ ลองเอาลิงก์นี้ไปเช็คว่ามันเข้าหน้าสินค้าของเราไหม และมันมีรหัส Affiliate ของเรา ติดไปถูกต้องไหม ปุ๊บ คัดลอก ผมกดวาง เห็นไหมครับ ครั้งนี้มันเข้าหน้าสินค้าของเราเลย นะครับ มันเข้าหน้าสินค้าของเราเลย ดังนั้นนะครับ เรา จึงรู้แล้วว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เราต่อลิงก์ผิด เพราะว่าเรา ไม่ได้เปิด Desktop Mode นะครับลองเช็คดูว่ามันมีรหัสไหมรหัสมันจะมีคำว่า MM นะครับแล้วก็เป็นเลขสมาชิก นี่เห็นไหมครับ MM แปลว่าการทำของเราถูกต้องแล้ว นะครับการทำของเราถูกต้องแล้วอันนี้คือ วิธีเบื้องต้นนะครับในการต่อ Root Link นะครับซึ่งบางท่านอาจจะมีปัญหาในการต่อ ส่วนหนึ่งผมเห็นว่าน่าจะเกิดจาก การเปิดในเว็บเบราว์เซอร์ที่ไม่ใช่โหมด Desktop นะครับจึงอยากจะออกมาใช้ตรงนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วมันมีวิธีการ ที่เราจะต่อ Root Link ให้ง่ายกว่านี้นะครับ ตัวอย่างเช่นที่ผมใช้อยู่ นะครับ สมมติผมได้สินค้ามา ผมลองไปเอาสินค้าเป็นตัวก็ได้ สินค้าตัวหนึ่งเป็นหม้ออบลมร้อนผมกดแชร์ เพื่อจะคัดลอกลิงก์เหมือนเดิม และผมก็ไปเปิดใน Desktop Mode เหมือนเดิมเปิด Desktop Mode อยู่นะครับผมเอาลิงก์วาง ผมต้องการจะเอาลิงก์สินค้านี้ปุ๊บถ้าเป็นปกติผมอาจจะต้องเอาลิงก์นี้ คัดลอกและไปต่อกับ URL แต่ครั้งนี้ ผมมีตัวช่วยครับ นี่ อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่ผมเห็นเพื่อนๆสมาชิกแชร์มานะครับ เป็นการลง root link นะครับเป็นการใส่ root link ไว้ นะครับ โดย เราจะวาง Product Link ตรงนี้ Root Link ผมเคยใส่ไปแล้วผมใส่ครั้งเดียวครับ หลังจากนั้นผมใส่ Product Link แล้วกด Generate Link ผมจะได้ลิงก์นี้เลย แล้วผมก็แค่เอาไปเช็คครับเอาลิงก์นี้ไปเช็คว่า มันขึ้นตรงไหม มันขึ้นตรงไหม มันมีรหัสของเราเหมือนเดิมถูกต้องไหมผมไปเช็คครับ ถูกต้อง มีรหัสของเราไหม แล้วก็มีรหัสของเราเห็นไหมครับ MMM โดยวิธีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ช่องทางของเว็บเบราว์เซอร์ในการต่อลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับโดยวิธีการใช้ก็คือ สมมติผม logout ก่อน ผมออกจาก root link เดิม หน้าเดิมของมันจะเป็นแบบนี้ครับ สิ่งที่จะต้องใส่มีแค่2ส่วนครับ สิ่งที่จะต้องใส่มีแค่ root link ของเราครับซึ่งใส่ครั้งเดียว กับ product link ครับ เช่นผมเอา root link ของผมมาอันนี้เป็น root link ของผม ผมเอา root link ของผมตรงนี้นะครับ ไปใส่ และผมก็เอา product link เช่นผมเมื่อกี้ผมอาจจะเอาเป็นตัวนี้เตารีด นะครับ กดแชร์คัดลอกลิงก์ผมจะยังไม่เอาลิงก์จากการคัดลอกอันนี้ไปวางเลยนะครับ แต่ผมจะไปวางบน เบราว์เซอร์ที่เปิดในโหมด Desktop Mode ก่อน นี่ครับ แล้วผมค่อย Copy คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไป และไปวางครับ ไปวางที่ Product แล้วกด Generate Link เราจะได้ลิงก์ที่สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ และครั้งหน้าต่อไปนะครับ เราจะไม่ต้องใส่ตรง root link แล้ว เราจะใส่แค่ช่อง Product Link ครับ เพราะว่า root link เขาจะจำไว้ให้เราเลย เวลาเราใช้หรือเอาไปเช็คก่อนเรากด copy link ครับ ในกรอบเหลี่ยมนี้ แล้วเราก็กดวาง มาลองเช็คปุ๊บ เข้าหน้าเตารีดของเรา นะครับ เช็คดูมีรหัสของเราไหม แล้วก็มีรหัสของเราเหมือนเดิม ถือว่าง่ายมากๆนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่สะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับ แต่ในช่วงแรกที่ผมอยากจะย้ำก่อนก็คือ การที่วางลิงก์ในเบราว์เซอร์ในเว็บ คือให้เปิดในโหมด Desktop Mode ก่อน และหลังจากนั้นเราค่อยมาประยุกต์ อาจจะมาประยุกต์ใส่ใน ตัวช่วยนี้ ผม สุดท้ายนะครับ ขอให้เพื่อนลองไปทำดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ กับท่านที่อาจจะกำลังเริ่มทำใหม่นะครับ แล้วก็มีปัญหาในการต่อลิงก์นะครับ ซึ่งถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม นะครับ ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าโอกาสหน้านะครับ ผมจะได้นำแนวทางวิธี รูปแบบต่างๆ มาแชร์มาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ